เก้าอี้ ไปแล้วไปแล้วเอ้าโอ้ย
พี่ นั่งดี
นั่งนั่งดีๆเร็วโอ้ยนั่งทับพ่อเปาแล้วเอาอยากนั่งตัก
เอ้ย เอ้ย
<laughs> อยากนั่งตักพ่อเปาเนาะเอ้ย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 
เอ้ย
ขา สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ <laughs> ผมไม่อยากเล่น ไม่อยากเล่นจิมิ่ง
จับหูไปเรื่อย เดี๋ยวก็ชิน
กองดินใหญ่ๆมาให้เล่น
มา
เขินบ่
คนนี้กัน ไป ว้า
ส่งเสียงด้วยครับ ผมจะเล่นแล้วนะครับมีความสุขครับเล่นกองดิน เล่นกองดินแล้วมีความสุขครับ
เอา
<laughs> โชว์ลีลาแล้ว
เอา
โชว์ลีลาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 เบาเบาลูกเบาเบาเบา
วันนะวันนะ
โอ้ โดดพร้อมพี่น้อง
ตดพร้อม
อ้วน เอ้ยระวังหมดจกหมดจก ถอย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  อย่าลงมาทางนี้ พูดไปเล่นท่าพูดไหมเอ้ย
ไปเล่นฝั่งนู้นไปเล่นฝั่งนู้น
ดินว่องเลื่อนดาวบาน
ป้าหนาป้าหนาค่ะเพื่อนนี่
อ้วนนะ
หาอะไรเล่นอยู่มิ่งบอก
อ้วน
หางจี้ตลอดค่ะพร้อมคึกตลอดครับ คึกคักตลอดเลย เอื้อเอื้อเอื้อ
เออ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  เฮ้ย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 อย่าลงมาทางนี้ระวังเปลี่ยนเล็ก เล่นอยู่ข้างบนแหละเออ ไปเล่นทางบน พวน
ปิ้ว
เอาไปแล้วไปกองข้างบนแล้ว พวน หางสี่ตลอดวะ พร้อมเรียนนี่ พร้อมเรียนนั่นเลย
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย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 แก่เขินแก่เขิน
เรียกหัวซักหัวซักเรียนหัว
เกือบหัวสักแล้วครับเมื่อกี้เกือบหัวทิ่มแล้วเอ้ย
มีคนเห็นว่าเมื่อกี้ก็ได้ มีเสียง โอเคลูกโอเค
สู่ย่านบ่นั่น ไปแล้วไปใส่นอไปใส่นอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก้าอี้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  ไปแล้วไปแล้วเอ้าโอ้ยโอ้ย โอ้ยวิ่งป่วนค่ะหาที่ป่วนป้าดคุณแม่คุณแม่ มิ่งสิตีคองบ่มิ่งสิตีกองเอาให้มิ่งตีบ้าง
เย็บ
เอาตีแล้ว ตี
เฮ้ยเขาไปตีเสียวง่ายมาเสียบไป
ไม่ ได้ให้กินนะมิ่งโอ้ยบนไปแล้วพุ่นนะเป่า
ถอย ถอย ไป ไปนี่
เอาเอา
ไป
โอ้ยเนาะเอ้ย เก็บเก็บเก็บโอ้ย โอ้ เฮ้ยเสียงอีหนัง
เฮ้ย
เสียงอีหนัง
ไป
ไปแล้วแม่ว่าเสียงอีหยังกันเล่นอะไรกัน
ไปแล้วคุณ
คุณแม่บอกเล่นอะไรกัน
ไป เอาบ่เลิกยังสิวนมาอีก
ตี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  เออ อามิ่งอยากตี มิ่งอยากตีปะ
บัวแล้วง่าเสียบด้วยแล้วเมื่อกี้
มิ่งตีเป็นปะ
อีกก็จึบไปเลย
มิ่งตีเป็นปะ อาจจะตีไหนตีค้องตีกองตีฉาบตีชิงโอ้ตีฉาบเออ
เฮ้ยดึงดึง
เป้าไม่ตก
โอ้ยไป โอ้ย
ลบลบลบโอ้ยเอาหมุนอยู่บัดที่นี่เอาเอ้ยไปแล้ว ไปผิดทาง ไปผิดทาง วุ่นวายมากเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เขาไว้ตีเขาไม่ได้สน
เอาเอาเอา
เขาไว้ตีเขาไม่ได้สนทิศ
ผมอยากเล่นเอาผมอยากเล่นแม่ ดูเงินแล้วเงินแล้ว
ถอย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 
อีกจักในโมโหให้ผมเป่าได้นี่
โอ้ยไปทางคุณ ไป
ผมอยากตีของไหม
คุณผู้ใดมา ไปเนาะวันนี้ ป้าสั่งไปตรงนี้ สิมาตีของยังพยานตกมาเลยเหยียบของแตก เฮ้ยนั่นยังไง โอเค
มีใครมาลูก ใครมาลูก ส่งเสียงเจี้ยวจ้าวเลย
ไป เดินออกกำลังกายแล้วไปไกลไป อะไร
5 นาที
ไป
แหมออกจากปากให้แล้วนะ
ฮะ
ขี้ดินแหม
เจ๊ กินเฉย ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ทั่วทั่ว ฮึบ เอา เพื่อน โอ้โห ห้อยตีนเหนียวแมนห้อยตีนสั่งหน่อยเด้อเจ็บเลยวะ ห้อยตีนไหม เจ็บมากป้า หอมดินครับหอมดินครับ คุณนะ นั่งลงนั่งลงนั่งลงมา นั่งลงนี่นั่งลงนั่งลงเอ้ย
โอ้ยนั่งน้ำนั่งน้ำ
พี่ นั่งดี
นั่งนั่งดีๆเร็วโอ้ยนั่งทับพ่อเปาแล้วโอ้ยอยากนั่งตัก
เอ้ย เอ้ย โอ้ย
นั่งตัก หายพ่อเปาหาย
โอ้ย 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 เอ้ย เอา เฮ้ย
โอ้ยนะ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงดิ โอ้ยดิมานั่งทับคนอยู่นี่นั่งลงดิ
เพื่อนอ่ะอ่อนแล้ว
นั่งลง
อยากนั่งตักพ่อเปาเนาะเอ้ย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 
นั่งลง
ขาหลัง
เอ้ย เอ้ย
ทำไมต้องขาหลังด้วย เปาระวังนะเจ้า เอานั่งนั่ง นั่งแล้วให้ผมนั่งน้ำ เหมือนอยากอ้อนเหมือนอยากนั่งกับพ่อเปานะเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบหลบ
ขาหลังไหม เฮ้ย เฮ้ย หัวดิวะ
นั่งลงดีๆ
นั่งลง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 
นั่งแล้วก็หลบขามิ่งดีๆ
นั่งลง นั่งลง นั่ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กันนั่งดิ นั่งลง เฮ้ย นั่งลง เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะนั่งนั่งพ่อเปานั่ง เออ หลบหลบหลบโจโจ
เฮ้ย
ระวังเด้อระวังเด้อ
นั่งลง
อยากนั่งอ้อนอยากนั่งตักก็เปาเอ้ยพ่อปอยผมนั่งตักแน่
เอา
แบนเลยเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย อยากนั่งตักพ่อเปานะคะพ่อเปาว่าให้ผมนั่งตักเลย ดูดูดู ตัวเองไม่ใช่ตัวเล็กๆนะมิ่งนะ
นั่งลง นั่งลงดิ
ตัวใหญ่กว่าพ่อเปาแล้ว
เหยียบขาเลย เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไป
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนนั่นเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนครับ
แล้วไปแล้วไปแล้ว
เพิ่นมาอยากออกกำลังกายนะคะเนาะ
มา
ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่
มา
FC ทุกท่านนะคะ
มา
ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
เอาครับไปรอกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ
ครับ เฮ้ยเฮ้ยระวังระวัง
มันก็มาอะไรกว่ายิ่งสิ
มา กำลังหาเรื่องอยู่
รับชมคลิปหน้าด้วยนะคะคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ